สวัสดีดีไหมครับพี่น้องครับผม บรรยากาศช่วงสองทุ่มครับพี่น้องครับสองทุ่มโดยประมาณ สองทุ่มกว่าจักหน่อย ปกติแล้วทีมงานเขาเล่นสองทุ่มครับ ตอนนี้กำลังเช็คระบบใกล้สีแล้วแล้วครับพี่น้องพร้อมสิ sound check แล้วครับ เดี๋ยวก็ sound check กลองแล้วครับพี่น้อง ข้างห้างวิสโก้ วิสโก้มอวิสโก้มอครับโคราชครับพี่น้องครับมาครับ ทางนี้ sound check ผู้ขายยับนี้จากตู้ลำโพงก่อนครับสิตกใจ บรรยากาศ sound check บรรยากาศ sound check ครับพี่น้องเสียงกระเดื่องมาแล้ว เสียงกระเดื่องมาแล้วครับพี่น้องครับ เอาอยู่ได้วะ <laughs> คนตกใจครับ ตอนนี้ฝนหาดขาดเม็ดแล้วพี่น้องฝนหาดขาดเม็ดแล้วมาเด้อมาเด้อมาม่วนนำกันครับพี่น้องครับ ข้างห้างวิสโก้นะครับวิสโก้มอ วิสโก้มอครับมาพี่น้อง สนุกแน่นอนครับ ปกติแล้วเริ่มต้นสองทุ่มครับ แต่ตอนนี้ของตาเศร้าเช็คพี่น้องครับมันค่า ฝนมากวนแน่จักน้อยวังหนึ่งของตาขาดเม็ดครับตอนนี้หมดแล้วครับบ่มาบ่มีแล้วครับฝน กำลังเศร้าเช็คกองครับพี่น้อง อาจารย์แบงค์มาทัดมาเปิดผ่าลำโพงฟังนี่ตัวไหนไหม มันกำลังมากครับ กำลังซาวเช็คพี่น้องครับ
หนึ่ง
ซาวเช็คซาวเช็ค ซาวเช็คกองแล้วครับพี่น้อง มามาพี่น้องครับ
หนึ่งสองสาม เอาฟังเขาว่าเขา เอาตัวเฮดเหรอ แบ็คสิ่งที่ต้องแก้อะไรโอเวอร์เฮดขวาแล้วก็ไฮแฮทหลวม เปิดครับ เบียดครับ
พี่น้องกำลังซาวเช็คครับ สักครู่สักครู่
คีย์บอร์ด สอง นะครับ
มาครับพี่น้องครับฝนหาดขาดเม็ดแล้วครับมาครับมากันเยอะๆครับพี่น้องครับ ห่างๆวิสโก้ครับพี่น้อง
โอเค แจ็ค เหลือ
บริเวณเขตอำเภอเมืองโคราชนี่แหละพี่น้องครับ
โอเอ ทางขวาเราเล่นอย่างเดียว
บรรยากาศหน้าฮ้านตอนนี้ครับบรรยากาศช่วงสองทุ่ม ยี่สิบนาที มากกับบ่แห้งครับมากกับบ่แห้ง เอาห่มเอาห่มมาเสียกันฝนมานำ วันนี้ได้ยินข่าวว่าเลิกฮอดตีสามพุ่นนี้พี่น้องว่าธรรมดานี่ครับ
เคลียร์กับคารม
ครับก็ฮอดเลิกตีสามพุ่นแล้วพี่น้อง ยาวไปยาวไปพี่น้อง สนุกกันยาวๆอยู่กันยาวๆครับพี่น้อง
เริ่มต้น
เอาซาวเช็คแล้วครับ บรรยากาศตอนนี้พี่น้องครับ กสิจืดแน่นิดหน่อย บ่จืดหลาย บ่ลมครับจืดอยู่แต่ว่าบ่ลมอยู่ได้อยู่ได้ บรรยากาศตอนนี้
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก
ซาวเช็คครับ
มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอ
ครับมองหน้าหลายตาครับพี่น้อง
ลำจึงทำแค่บุญหมอ
เอฟ ซี กำลัง
สามยัง
ทยอยเข้ามาครับพี่น้อง
เสียงใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนแก้ผ้า
มาปรับระบบไฟเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า
แค่มี
ช่วงว่าง
ขอเพียงได้
สองสามงานขึ้นหลังไปหันมันระบบไฟของเขามีปัญหาครับ
อยู่ใน วง หอบเอาความฝัน
วันนี้กลับมาแล้วครับ
มา จอบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลความฝันเมารถมา ส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ งง พอหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำของน้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่บ่แต่ว่าบ่เป็นคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนของเรา เขียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเตือมี เอฟ ซี นำเขา ก็ลองมักหัวใจเชียร์สาว ผู้หอบฝัน บลัง หัน ขอภาษาน้ำตาล้นค่ะอาจารย์
บรรยากาศเศร้าเช็คครับพี่น้องครับโอ้
มอนิเตอร์ได้อยู่ค่ะ
นี่ครับ ม่วนนำกันครับพี่น้องครับผม
เอาฟังทั้งขางเขาเจ้าตั้งเต็นท์เฮ็ดหยังกัน โอ้เพิ่นมีเสื้อโอ้ วันนี้มีเสื้อจากอุ๋งอิงมาฝากอ่าพี่น้องฟังทั้งขางเด้อครับสนใจอยากได้เสื้อ
ครับพี่น้องครับ มีเสื้อด้วยนะ
ครับเป็นแบรนด์ของอุ๋งอิงเลยครับมีหลายสีครับหลายไซส์ครับให้กับ เอฟ ซี ได้ เลือกจำหน่ายเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิงครับวันนี้มีเสื้อมาฝาก
พี่น้อง เอฟซี กำลังทยอยกันเข้ามาครับ ทยอยกันมาเรื่อยๆครับพี่น้องมาครับมาม่วนนำกันครับ ห้างวิสโก้ครับ ห้างวิสโก้โคราช พี่น้องผู้มากก็อย่าลืมพกห่มพกเสื้อกันฝนมานำเด้อครับเด้อหามันลอยมา หามันลอยมาแห้งช่วงเดือนครับพี่น้อง หามันลอยมาช่วงเดือนครับ
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห้ามให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสิลืมน้องได้
ไปมักดื่มมากินกับมีโต๊ะมีเก้าอี้นั่งสะดวกสบายครับวันนี้
เดือนกันปีนี้สิมาพอ
เครื่องดื่ม เครื่องดื่มตราช้างครับจัดไปครับ
เพิ่น พญานา
สาวเบียร์สร้างพี่น้อง
คฝากหัวใจไว้อายสังลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอ
สาวเบียร์สร้างครับพี่น้อง
ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นหัวใจ
เจ้ากับผู้งามเนาะ พี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับสองทุ่มครึ่งแล้ว สองทุ่มครึ่งแล้วครับพี่น้องครับอ่า พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปุ้น